พลละพักนักปรุงพลัสเราจะมาทำเจ้าตัวโคโก่บอมด้านนอกนะครับซึ่งเปลือกของเขาเนี่ยเป็นช็อกโกแลตเชลล์เราจะใช้พิมพ์ที่มีลักษณะเป็นครึ่งวงกลมพลเลือกแบบนี้นะครับก็คือประมาณสักนิ้วครึ่งเนื่องจากว่าเป็นขนาดที่พอเราใส่ผงโกโก้มิกซ์ลงไปนะครับมันกำลังดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปแล้วเมื่อเราประกบกันเป็นลูกแบบนี้ครับ ขนาดของเขาก็คือยังสามารถลงแก้วแก้วกาแฟแก้วช็อกโกแลตร้อนได้นะครับในการทำช็อกโกแลตเชล์วันนี้นะครับเพื่อความง,ง่ายผมเลือกใช้ intense dark compound ซึ่งเป็นช็อกโกแลตคอยนะครับเป็นตัวเหลียนะครับตัวนี้จะมีรสชาติของช็อกโกแลตแล้วก็สีที่เข้มข้นทีเดียวนะครับใช้การง่ายครับผมเพราะว่าเขามาเป็นเหลียๆอยู่แล้วเพื่อนๆสามารถตุ๋นบนน้ำร้อนก็ได้นะครับเพื่อละลาย หรือว่าถ้าเผื่ออยากจะง่ายกว่านั้นเข้าไมโครเวฟแต่อย่าใช้ระยะเวลานานนะครับใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ20วินาทีออกมาคนเล็กน้อยแล้วก็เข้าอีก20วินาทีออกมาคนอีกครั้งหนึ่งก็ละลายดีนะครับเสร็จแล้วนะครับคนก็จะตักส่วนผสมประมาณสักหช้อนชานะครับเราใช้หลังช้อนครับผมดันช็อกโกแลตให้ขึ้นมาถึงขอบพิมพ์ครับ หลังจากนั้นเราจะแช่ตู้เย็นประมาณ3นาทีครับช็อกโกแลตจะเซตตัวนะครับพอเขาเซตตัวปุ๊บเดี๋ยวผมจะเอาช็อกโกแลตที่เหลือเนี่ยตรงนี้เข้าไมโครเวฟอีกสักประมาณ10วินาทีก็พอครับแล้วก็เคลือบครั้งที่2ก่อนที่จะแช่เย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับสาเหตุที่เราต้องทํสองรอบนะครับถ้าเผื่อช็อกโกแลตบางไปเนี่ยเวลาเราออกจากพิมพ์บางทีมันจะมันจะแตกหักง่ายครับผมแต่ไม่ต้องทําถึง3นะครับเพราะว่าถ้าหนาเกินไปเนี่ยก็ไม่ดีหนาเกินไปมันจะทําให้พื้นที่ที่เราใส่เจ้าตัวโกโก้มิกเนี่ย มีน้อยลงให้ถึงขอบพิมพ์นะครับเพราะเราจะต้องเอา2ชิ้นมาประกบกันรอบที่2นะครับกลับไปแช่เย็นครั้งนี้เราต้องการให้แข็งสมบูรณ์เต็มร0อเลยนะครับเราจะแช่ทั้งหมด10นาทีด้วยกันครับซึ่งระหว่างเราแช่เย็นเดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวโกโก้มิกซึ่งจะเป็นตัวไส้ที่อยู่ด้านไหนกันครับ โกโก้มิกซ์คืออะไรครับก็เป็นเหมือนช็อกโกแลต3 in 1นะครับเรียกว่ามีส่วนประกอบของน้ำตาลมีส่วนประกอบของนมผงอยู่เล็กน้อยนะครับโกโก้ go ที่ผลเลือกใช้มาเป็นโกโก้มิกซ์นะครับก็คือทิวลิปโก้นั่นเองครับทิวลิปโกเป็นผงโกโก้ go. ที่เหมาะกับการทำเครื่องดื่มนะครับจุดเด่นของเขาก็คือไขมันที่สูงถึง22-24%นะครับขั้นตอนการผลิตทุกอย่างทำที่ฝรั่งเศสแล้วก็ใช้เมล็ดโกโก้สายพันธุ์ดีจากแอฟริกา100%นะครับอันนี้นะครับผลตวงไอซิ่งไว้แล้วนะครับผลใช้ประมาณ4ช้อนโต๊ะผลก็จะใช้ผงโกโก้4ช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันครับนมผงครึ่งส่วนนะครับก็อยู่ที่ประมาณ2ช้อนโต๊ะครับแล้วเราก็จะผสมให้เข้ากัน แต่วันนี้เราจะสร้างความพิเศษให้กับกกโกมิของเราโดยการที่จะนําเข้าไปอยู่ในช Ch mm ็อกโกแลตเชลเพื่อทําเป็นช็อกโกแลตบอมนั่นเองครับซึ่งตอนนี้ช็อกโกแลตเชล์ของเราแข็งล mm hmm. แล้วครับอ่าละครับ hmm. เดี๋ยวเราก็จะมาเอาออกจากตัวแม่พิมพ์กันนะครับคนขอใส่ถุงมือแล้วกันถุงมือก็จะช่วยทําให้เราไม่ทิ้งรอยนิ้วมือไว้นะครับอา mm hmm. ละครับ mm hmm. เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆอ,อันโมมานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็จะมีลักษณะเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้นะครับเพื่อนๆลองหาอะไรก็ได้ที่เราทํางานสะดวกนะครับวันนี้พลจะวางไว้บนแก้วลักษณะนี้นะครับส่วนอีกครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เขาเป็นฝาปิดเราจะหยอดตัวโกโก้ของเราลงไปครับถ้าเราชอบมาร์ชเมลโล่นะครับเราก็สามารถวางมาร์ชเมลโล่ลงไปได้นะครับเราก็ครอบด้วยฝาช็อกโกแลตครับ เราจะทําให้ช็อกโกแลตสตัวนี้นะครับติดกันง่ายๆครับเดี๋ยวพลจะละลายช็อกโกแลตคอมเพล็์อีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ผูการเล็กๆครับระบายตรงรอยต่อของเขาทั้งหมด1นาทีก็แห้งแล้วครับและเดี๋ยวพลจะแต่งด้านบนด้วยตัวไวช็อกโกแลตนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไวช็อกโกแลตคอมเพล็กนี้ครับใส่ถ้วยที่ทนความร้อนครับผมเข้าไมโครเวฟครับและแน่นอนนะครับเราก็สามารถตกแต่งด้วยมัสเลโลอีกครั้งก็ได้เช่นเดียวกัน